สวัสดีครับ อยู่กับ Spiderx วันนะครับ วันนี้เราจะพามาชมแฝดของเรานะครับ นั่นก็คือ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าของแต่งโคตรเยอะ แต่วันนี้พี่เจ้าของเขาไม่ได้มานะผมก็เลยพาเจ้าของตัวปลอมมาแล้ว <laughs> มึงมาเป็นเจ้าของตัวปลอมให้กูหน่อยเว้ย
ไม่เจ้าของตัวจริง
รถจอดอยู่นี่แล้วครับ น่าจะเห็นกันแล้วแหละในหลาย อี พี นะครับ เพราะว่าพี่แกก็ขี่มา meeting กับเราบ่อยนะครับ แต่ของแต่งแกโคตรเต็มอะแล้วแกได้ราคามาโคตรดีอะแต่บอกก่อนว่าไอ้ ซี บี อาร์ พันโฉมเนี่ยเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือจะเป็นโฉมโมเดลก่อนผมปีหนึ่งนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าของแต่งเขาสุดจริงครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ออกโทนแบบดำแดงนะครับ ดำแดงจริงดูดิ ไอตัวโช้คยัง wrap มาเลยก็สวยนะ แต่แบบว่าผมสำหรับผมมันรู้สึกแปลกๆนะ แต่ถ้าคนอื่นอาจจะมองว่าสวยก็ได้ แล้วก็พวกอะไหล่ก็เด่นๆที่จะเห็นก็คือพวก Brembo เนี่ยแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกัน ล้อจะทำสีมาเป็นแดงแก้วนะครับนี่ อ่ะดูชัดๆ นี่ สังเกตปี สิบเจ็ด ง่ายๆนะครับ ก็คือตัวจอมันจะเป็นโลโก้แดงนะครับนี่ โลโก้แดงของผมมันจะเป็นปีกนกเดียวเว้ยแต่ สิบเจ็ด ก็จะมีพวกค่าต่างๆแค่ สาม ตัวนะครับเออจะหายไปตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัว W มั้งกันล้อยกมั้งส่วนโหมดอะไรก็ปรับได้ปกติเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ตั้งเป็น user ของตัวเองได้เลยเหมือนกับตัวผมเลยปรับจอปรับสีอะไรได้หมดเลยมาดูชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นชิลนะครับชิลก็จะเป็นทรงงานไทยนะครับแล้วก็เป็นสี smoke แล้วก็จะมีอุกระจกของโยชิมุระนะครับอันนี้จะเป็นลายคาร์บอนนะครับแล้วก็จะเสริมด้วยน็อตไทเทนะครับไล่เกือบทั้งคันเลยมั้งเออชุดหน้าแต่น่ากลัวตรงที่ว่าเวลาไปจอดที่ไหนแม่งคนแม่งแงะเว้ยน่ากลัวตรงนี้นี่แหละแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปีกนะครับปีกหรือ winglet นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นของงานอะไรนะครับเพราะว่า wing ทั่วไปอะรถอะถ้ามันหามุมได้อะก็คือมันมันก็ติดได้เลยปกติอะผมจะเห็น wing เนี้ยติดอยู่ที่หกห้าศูนย์นะจะไม่ค่อยเห็นติด ซี บี อาร์ พันนะครับแต่คันนี้เขาติดเว้ยความคิดผมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นของหกห้าศูนย์นี่แหละแล้วก็พอพี่แกหามุมได้ปุ๊บก็ติดเลยแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสายถักนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับไม่มีแบรนด์บอกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไป wrap มาตรงนี้ตอนแรกมันจะเป็นสีดำนะสำหรับโช้คมาตรงนี้ในส่วนของปั๊มเฮียได้ปั๊ม Brembo มาครับตัวนี้จะเป็น Brembo เอ่อ เอ็ม โฟร์ Black นะครับถ้าจำไม่ผิดก็สีเข้ากับตัวรถเลยตัดด้วยคำว่าโลโก้แดงของ Brembo นะครับแล้วก็กันล้มหน้าของ Evotech นะครับติดเหมือนผมเลยอันนี้ส่วนจานก็น่าจะเป็นจานเดิมแล้วก็อาจจะมีแต่งแต่งสีนิดนึงเออเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดตัดกันเหมือนกันทั้งสองข้างมาดูในส่วนของแผงคอบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นครอบแผงคอน่าจะเป็นลายคาร์บอนหรือเปล่าวะหรือ Kevlar วะอันนี้ดูไม่ค่อยออกสติกเกอร์ติดมากกว่าจับก็รู้แล้วเนี่ยโช้คก็จะเป็น Showa นะครับปุ่มอะไรก็เหมือนกันหมดเลยอย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปกระปุกน้ำมันเบรกก็จะเป็นของ Rizoma นะครับแล้วก็นี่อ่าเป็นการเบรก Brembo อาร์ ซี เอส สิบเก้านะครับแล้วก็จะเสริมด้วยการ์ดแฮนด์นะครับตรงนี้ครอบถังก็จะ ติดไอ้นี่มาด้วยกันรอยแล้วก็กันคาร์บอนไม่ใช่คาร์บอนดิเออเหมือนพลาสติกธรรมดานี่แหละหรือเปล่าวะเออจะจับก็เหมือนพลาสติกธรรมดานะแต่นี้เท่ดีว่ะเดี๋ยวผมหามาติดมั่งดีว่ะเพราะว่ามันดูแบบทำให้รถแบบเต็มขึ้นนะแล้วก็นี่เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันแบบปลดไวนะครับก็คือแบบปลดปุ๊บก็เติมน้ำมันได้เลยไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับจะเป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับซึ่งข้อเสียของมันก็คือน่าจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเวลาแบบไปขับรถแล้วเจอแบบพวกจังไรมาใส่น้ำใส่อะไรในในถังเรานี่คือแบบแย่เลยนะเอออันนี้คือต้องแบบล้างถังใหม่หมดเลยนะครับแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องถอดกุญแจแล้วมาปลดไงก็คือแบบปลดปุ๊บแล้วก็เติมมันได้เลยไงเออนี่คือข้อดีของมันนะครับแต่แฮนด์ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนพี่เขาจะโหลดมานะให้มันแบบว่าดูหมอบขึ้นนิดนึงเออดูจากแฮนด์ก็น่าจะรู้ละเออแต่ก็อาจจะไม่ได้หมอบมากขนาดนั้นแต่สำหรับผมผมว่าหมอบเพราะว่าผมลองคร่อมมาละเบาะก็ไม่มีอะไรเป็นเบาะเดิมซึ่งก็ชอบหนีบนะครับเป็นเรื่องปกติของ ซี บี อาร์ พันนะครับอ่ะอันนี้คือเบาะเดิมมานะครับยังไม่ได้ใส่ครอบเบาะเหมือนผมนะครับท้ายก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรส่วนท้ายสั้นก็จะเป็นของงาน เอส พี ดับเบิลยู นะครับก็เป็นแม่เหล็กแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวแปะไฟเลี้ยวก็ประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็เป็นรูปยิ้ม สวยๆ ส่วนกระปุกน้ำมันเบรกหลังก็จะเป็น ซี เอ็น ซี Racing นะครับอ่าเขียนไว้อยู่ตรงนี้แต่เท่าที่ผมไล่มาของแต่งอ่ะผมแทบจะไม่ได้บอกราคานะคือบอกก่อนว่าพี่อ่ะเขาก็ได้รถมือสองมาเนี่ยแหละเขาได้มาสภาพนี้เลยเขาอาจจะไม่รู้ว่าของแต่งบางชิ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีตัวอากาศแข็งของ จี บี Racing นะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เกียร์โยง Lightech ตัวนี้แพงมากนะครับราคาประมาณ สามหมื่น นะครับชี้แม่งแพงมากอ่ะไม่รู้แพงอะไรวะใช่ สามหมื่นหรอวะน่าจะใช่แหละแต่สำหรับผมที่ผมมาขี่ผมว่ามันเตะยากนิดนึงนะหรือว่าผมคิดเองวะน่าจะคิดเองแหละมั้งล้อหลังก็จะมี Evotech เหมือนเดิมแล้วตัวนี้เหมือนจะทำขาจับของปั๊มมาใหม่เป็นของ อาร์ เอส วี นี่อยู่ตรงนี้อืมแล้วก็เสริมด้วยปั๊ม Brembo แล้วก็ spool เป็นของ Lightech นะครับตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะแค่ตัวกระจิตหนึ่งเออคือยี่ห้อ Lightech ก็แม่งแพงหมดเลยเว้ยแล้วก็ยาง Battlax นะครับบีของ Bridgestone ไซส์สองร้อยทับห้าสิบห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นยางที่ไซส์ใหญ่ที่สุดของที่ตัวพันเขาใส่กันนะครับอ่ะแล้วก็ท่อทีเด็ดเป็นของ Aero นะครับแต่ไม่เข้าใจว่า กาดทำไมเป็นของ Akrapovic วะช่างมันเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เสียงก็จะออกทุ้มๆหน่อย เฮ้ยทอลั่นจัดอะ <laughs> ผมว่ามันลั่นกว่าของผมอีกนะหรือว่าทรงมันด้วยวะ แล้วก็ยายแก้วด้วยอืม หูวิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูท่าขับกันว่าจะหมอบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมลองขับไปดูรอบนึง ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการรีวิว ซี บี อาร์ พันคู่ลูกแฝดของผมนะครับอบอกเลยว่าของแต่งก็แน่นๆเลยครับเออบางอย่างที่ผมพูดไปถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะอาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับแต่ราคาโดยรวมก็เท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ของแต่งที่เขาให้มาก็ถือว่าหืมเอาเรื่องอยู่นะแต่ผมบอกเลยว่าแกต่อราคามาได้แบบโคตรโหดอะต่อมาได้แบบสามแสนต้นๆเองมั้งจากราคาประมาณเกือบสี่แสนอะ โคตรโหดไม่รู้ว่าแกต่อมาได้ไงนะแต่ก็คุ้มมากแต่ไมล์ก็อาจจะเยอะๆนิดนึงนะครับประมาณ สามหมื่น แต่ถ้าดูแลรถดีเครื่องดีก็ไม่มีปัญหานะครับว่าขับได้ปกตินะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อใหม่ก็อีกอย่างนึงผมอยากจะบอกนะครับก็คือเรื่องเฟรมมันนะครับก็ต้องเช็คๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะกรอบได้นะความร้อนค่อนข้างดีเยอะนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ พันนั่นแหละคือแม่งก็เยอะทุกตัวแหละสำหรับตัวพันอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย